ซี ไนน์ นะครับผมวันนี้เราเล่นอยู่ที่เซิร์ฟ High and Low นะครับ อยู่กับคุณ ซี ทู ครับ ซี ทู ครับ
ว่าครับว่า
อันนี้เราไปทำอะไรครับ ซี ทู
ไปตีดารุมะกันนะครับ
โอเคครับไปกันเลยไปไปไป
ไอ้กระชอกครับไอ้กระชอก
Okay.
ตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟ High and Low นะครับ เซิร์ฟในโรงเรียนญี่ปุ่นนะครับ มีโฮเซนโอยะดารุมะเอ่อแล้วก็สุสุรันนะครับนี่ครับโรงเรียนผมก็โอยะนะครับเยอะนะ
เออเดี๋ยวรอไปตีเตะก่อนนะ
เยอะมาก
โอเคครับได้
เออเรา
เราเราไปไหนเนี่ยพี่
ไอ้กระชอกดารุมะครับ
โอเคครับไปไปไป
ดารุมิไม่ใช่เหรอครับ
คนนั้นนะแก๊งแก๊งห้าคนนั้นที่พี่ให้รถอะมีรถไหมน่ะ
ดารุมิ
รถแม่งอยู่พาวอ่ะพี่
เออเออเอา
แม่งมันเอา
จะไปไงหมดอ่ะ
บัสรถบัสรถบัส
คุณปิ๊งอะคุณปิ๊ง
เข้าวอเข้าวอเข้าวอนะครับเข้าวอด้วยเข้าวอด้วยนะ
เข้าแล้วครับ
เสียงก็จะเจียวจ้าวหน่อยนะครับเพราะว่า
เข้าให้หมดเข้าให้หมดเข้าวอให้หมด
คนคนเยอะนะครับ เสียงก็จะเจียวจ้าวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าวอแล้วแป๊บนึง
เข้าวอให้หมดครับเข้าวอด้วยนะกรุณาเข้าวอด้วยนะครับกรุณาเข้าวอด้วยนะครับ
เข้าวอแป๊บหนึ่งห้าเจ็ดครับครับครับโอเคครับเข้าวอแล้วเรียบร้อยครับ
ไอหลีเอ็งอยู่ไหนวะเอ็งมีไม่ใช่เหรอหลี
สี่ก็อุ้มได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้
มีกันตั้งเยอะนะเข้าวอน้อยจังอะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ
ไอหลีอยู่ไหน
เบิกรถมาละไอ้จอร์จอยู่ไหนวะ ซี ทู ขึ้นมา ซี ทู
เอาไงฮะเราไปก่อนพอลี่
เออผมไปดอดารุมะนะครับโอเคเราโอเคครับตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปก่อนนะครับไปกับไอ ซี ทู นะครับเราไปรอดารุมะกันเลยครับไป let's go นะ
อะไรก็ไปหมด
อ่าผมก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่อง ซี ไนน์ นะครับช่องน้องใหม่เองนะครับใครที่สนใจอยากจะเล่นเอ่อเซิร์ฟในโรงเรียนสไตล์ญี่ปุ่นนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับมันจริงๆผมบอกเลยเข้ามาบึ้มบั้มกันโอ้โหเฮียมาถึงก่อนคนแรกเลยรอเพื่อนก่อนละกันเฮิร์บดิฟมาจังหวะนี้โอเคครับเสื้อแดงเต็มเลยจอร์ดเต็มเลยว่ะเฮ้ยฮัลโหลไอ้ชอบ
เออเต็มเลยครับคือ
เต็มเลยว่ะ
คนมันเยอะจัดเลยอะครับทำดีเลยครับ
แต่ตอนนี้เราก็รอเพื่อนกันนะครับแป๊บนึง
ใช่
จะได้บวกแน่
เกมของแกหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นี่
ลงรถ
โอเคครับโรงเรียนเราก็มาแล้วนะครับจังหวะนี้ลงรถเลยละกัน ควัก
ลงรถสิหนุ่ม
ควักปากหลาม
เยี่ยมันแดงเถือกเลยว่ะให้เพื่อนเลยลงรถคนนึง
ใช้ใช้อีโมกด F ค้าง
พี่พลังก็ฟ้าเถือก
โอ้ยเราก็เยอะนะตอนเนี้ย
ใจเย็นใจเย็น
ขอแอคก่อนแล้วกันครับ แอคก่อนแอคก่อนทุกคนใจเย็น อันไหนวะถ้าอันไหนวะถ้าแอค นี่นี่ท่านี่ครับ นี่ท่าแอค
ไม่เบสตั้งแถวเลยไม่เบสตั้งแถวประจันหน้าเลยไม่เบสตั้งแถวประจันหน้าเลย
เบสเบส
ค่อยๆเดินไปนะ ไม่เบสค่อยๆเดินไปนะค่อยๆเดินไปไม่เบสค่อยๆเดินไป
พี่เท่านี้เหรอพี่
เออ ค่อยๆเดินไปเลย
เย้ไอ้เหี้ยเขาเท่ว่ะ
ไม่เบสตีแล้วออกอ่ะเดินไปเดินไปเดิน
ตีสลับติดเหรอ
เท่จัดไปแล้วไอ้จอร์ดเฮ้ยวิ่งหลอกวิ่งหลอกวิ่งหลอก ตอนนี้ครับเราอยู่ใกล้ๆประธานเอกนะครับ
เอาเลยเข้าเลยเข้าเลยไม่เบสดันเลย
ไป ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหาทะลุกันไอ้เหี้ยผมส่วนผมสวนสนับไม่ได้อ่ะ
หลังเข้าหลังเข้า
ผมไม่รู้
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าสี่ตัวเลยพี่
ตาย อุ้ยอุ้ยผมเกือบตายเรียบร้อยผมแตกแล้วน่ะ ไอ้เหี้ย โดนเพื่อนสวย เหลือใครเหลือใคร อุ้ยอันนั้นผมไม่กล้าเอาอ่ะ
เพื่อนเราโดนอยู่ข้างนอกเพื่อนเราโดนอยู่ข้างนอก
เหลือมันเลยสองของตัว
เพื่อนเราโดนอยู่ข้างนอกอ่ะ
ผมไม่กล้าเข้าอ่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
กลัวเพื่อนเขกเอา เดี๋ยวเราตัดให้เพื่อนแล้วกัน ไปเอง ไป หมด
กระจอกจังกระจอกจัง
นี่เดี๋ยวผม
ไม่ค่อยหวั่นตีนเท่าไหร่ ตีมาเหรอครับตีมาเหรอนี่ทำได้เท่านี้เหรอ
เยสอ่าพวกเราบัฟกันใหญ่เลยตอนเนี้ย อ่าอันนี้เป็นชัยชนะของเรานะ
ตัดเส้นหมดตัดเส้นหมด ตัดตัดเส้นเลยครับตัดเส้นเลยตัดเส้น ตัดเส้นเอาเรา
เดี๋ยวก็รอเพื่อนเพื่อนเกิดกันครับแป๊บนึง เดี๋ยวเรามา เจอกันใหม่นะครับตอนเพื่อนเกิดโอเคไป กันแล้วนะครับเราจะเราจะกลับโรงเรียนกันนะครับตอนนี้ ไปนอนเตียงกันแล้วเราเรามาคอยดูกันนะครับว่าเราจะไปบุกโรงเรียนไหนอีกไหมโอเคครับไป โอเคครับตอนนี้เราก็จะถึงโรงเรียนแล้วนะครับ
เป็นเพราะไม่ใช่ไหมดูออกไม่
เฮ้ยเสียงใครวะ
เออเออเออ
เสียงหลอนในหูอ่ะ เก็บรถแป๊บ ผมขออนุญาตไปเติมเลือดสักแป๊บก่อนนะครับ ผมจะแตกแล้ว ดีนะ เข้าหลังเพื่อน โอ้ยใครบังวะ ครับนอนเตียงแป๊บ โอเค ซี ทู อุ้มหน่อย ซี ทู ฮัลโหล ซี ทู เฮ้ย thank you อุ้มไปข้างนอกเลยเอ้ยอย่าต่อยดิ อ่าได้
ครับผม
ไอ้ที่นี่จะเล่นนะ
เสื้อนี้ใส่ได้ครับ
ไหนไปบนที่นี่ที่สนามบอลเลยพี่สนามบอลอ่ะบนตรงไหนก็ได้ถนนก็ได้
ไอ้โอ้โหเสื้อนี้เป็นเสื้อของ เออประธานนะครับมีพวกเออมีประธานแล้วก็เหมือนคล้ายๆมันกับเขาเป็นแบบเพื่อนประธานนะที่ใส่ได้นะครับ เสื้อเท่จัดไอ้เหี้ยนี่ มึงเอากูมาไว้อะไรตรงนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดปุ๊บกูอีโมดเลยไอ้เหี้ย ปล่อยกูสัตว์ โอเคเกิดแล้ว เชื่อโง่ครับ
ของเหรอเก็บไว้เลย
เมื่อไหร่ล้อจะเลื่อน
ไม่ได้เอาอะไรหรอก
ครับ
เบิร์นเครื่องพังหมดแล้วเนี่ย
ไปถามเขาดิเราจะไปไหนต่อไหมเนี่ย ฮัลโหลครับเราจะไปไหนต่อไหม
มาแล้วเข้ามาคุยได้
เราเราไปไหนต่อไหมครับ
เองจะไปไหนต่อ
เราจะไปบุกไหมครับหรือไง
ไปคู่ขี่
เราเราชนะเราล้างตาสำเร็จแล้ว
โอเคครับประธาน
นะครับผมไปสร้างชื่อเสียงมา
โอเคครับก็
ไปสร้างอะไรวีรกรรมอะไรมา
จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ไปบุกเรียนไหนแล้วเราถือว่า เราล้างแค้นสำเร็จนะครับเออก่อนหน้านี้เขามาบุกเรานะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณครับเออเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง ซี ไนน์ ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกัน